เอ้าไปไหนเอ้า เอ้าไปไหนเอ้าเอ้าเฮ้ยแก๊ปเฮ้ย เอ้าไปไหนอ่ะเฮ้ยพี่เฮ้ยผมสั่งแก๊ปพี่
อะไรครับ ทำอะไร
ทำ ทำใจครับผม
ทำอะไร
ถ่ายรายการครับผมเอ้า ตำรวจโอ้โหเอ้ย เฮ้ย กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมทรงเจ้าพ่อล่อเจ้าหน้าที่แต่วันนี้เราจะมาล่อแก๊ปให้มาส่งของอาหารกินในป่าไม่ทันแล้วกูพูดไปตั้งเยอะแล้วเราหิวไหม
หิว
หิวนี่สั่งสั่งแก๊ปเลย
หิวหิวมาก
และเดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ป่าช้าป่าช้าวัดเลไลสมัยเสมียน ป่าป่าช้าวัดอะไรไม่รู้ที่รู้รู้อยู่ตรงนี้นะผม
ค่ะอย่าใกล้อย่าใกล้
นะเราก็จะมาลองทดสอบสั่งแก๊ปดูนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในป่าช้านะผมตรงนี้ก็เงียบสงัดมากเฮ้ย
วิสัตว์
ครับผมนะผมไม่เกี่ยวนะฮะผมบอกไปเมื่อกี้คืออีเจนี่เรียกมา ไหนไหนลองลองลองสั่งแก๊ปดิลองสั่งแก๊ปข้าวเคออะไรสั่งไปมั่วๆตัวๆไป
เดี๋ยว เฮ้ยนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงถุงยางถุงยางไซส์ห้าสิบหกอ้าวพี่ครับ
นี่นี่นี่ ไม่ใช่
รสไข่เค็มห้าสิบหกไซส์ห้าสิบหกใช่นี่สั่งไปสี่กล่องปึ๊บ
เออ นี่ เป็นแปดสิบห้าบาทแล้วหนึ่งอ่ะโอเค
อะไรเนี่ย อืม กดไป
ร้อยสามสิบบาท
อันนี้ผมจะสั่งซื้อนะฮะกับพี่แก๊ปดูว่าเขาจะมาส่งไหมเฮ้ยมีคนรับแล้วผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับผมนะ
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาลองดูเพราะว่าใช้เวลามาส่งประมาณยี่สิบห้านาที บรรยากาศข้างหลังตอนนี้นะผมอยู่ที่ป่าช้าบรรยากาศข้างหลังก็เงียบเงียบมากเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเดินลุยเข้าไปดู บรรยากาศที่นี่แบบดีมากเงียบสงบนะตรงนี้ก็มืดเลยข้างหลังนะผมตรงนี้เป็นป่าช้า นะเขาบอกว่าสถานที่นี้คือแบบเฮี้ยนร้อยศพพันศพอีนี่เริ่มกลัวแล้วฮะ
วิกล้องอย่าไปวะ
ครับผมอ่ากล้องกล้องก็เหยียบไปฮะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอดูอีกยี่สิบห้านาทีฮะนะว่าพี่แก๊ปเขาจะมาส่งแล้วอาการท่านเป็นไง
เฮ้ยมันพูดบอกวะ
แก๊ปแน่เลยน่ะ เออไม่ใช่รถเก๋งรถเก๋ง เขาเห็นมาแล้ว
ทำอะไรครับ ทำอะไร
ทำ ทำใจครับผม
ทำอะไร
ถ่ายรายการครับผมเอ้า ตำรวจโอ้โหเอ้ย โอ้ผมก็นึกว่าแก๊ปโอ้ตำรวจโอ้ตายแล้วเออ
ทำอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันทุกคน
ผมก็นึกว่าแก๊ปมาส่งแล้วตำรวจจบแล้ว จบเลยฮะ มาอัดรายการครับถ่าย
รายการ
รายการอะไรวีสยองเนี่ย
รายการใช่
เอ่อรายการสั่ง
ใช่ครับ
สั่งแก๊ป
อันนี้ก็สั่งแก๊ปไปแก๊ป
สั่งแก๊ปแล้วก็มาแกล้งว่าผีหลอกเงี้ยผมก็นึกว่าเป็นแก๊ปโหสภาพมาตกใจว่าเดินมาว่าทำไมเขาส่องไฟเหมือนสืบแถวบ้าน ไม่ไม่แก๊ปอะไรส่องไฟวะไม่ไอไออะไรไม่ว่านี่เขาเขาเตรียมแล้วเขาเตรียมแล้วหัวแล้ว
พี่มาจากไหนนี่
อยู่แถวนี้แหละ
มีคนโทรแกล้ง
ไปดิครับแวบ
อ๋อเห็นไฟแวบๆอ้าว
กำลังละ
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมา
เฮ้ยไกลไกลแล้วเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่พี่พี่แอบก่อนเฮ้ย เออ เดี๋ยว กูกลับไปที่เดิมกูแหละ เดี๋ยวผมจะยืนรอแก๊ปเพราะว่าแก๊ปเขามาถึงแล้วนะผม เฮ้ยเขาเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้าไปไหนเอ้า เอ้าไปไหนเอ้าเอ้าเฮ้ยแก๊ปเฮ้ยเอ้าไปไหนอะกลัวมั้ง
คนเหรอพี่
คนไม่ใช่พี่คนอันนี้คน
โอ้
เออแล้วแล้วเมื่อกี้เราไปไหนเราไปไหนเมื่อกี้
ผมก็คิดว่าพี่ไง
<laughs> คิดว่าพี่
ก็ระแวงตั้งแต่ขับมาเป็นกำแพงวัดแล้ว
ทำร้าย <laughs> เขากลัวแล้ว
ก็อยู่ตอนกลางคืนก็เรื่อยๆอ๋อยังใช่ไหม
ขายดียังยังยังเขายังไม่ได้ถามยัง เออยังยังเอ้ยพี่ขายดีไหมปกติ
ครับผม อ่าผมไม่ได้ขายผมส่งครับ
<laughs> ชอบเอ้ยชอบนี่มันต้องอย่างนี้สิวะเออไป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 ไหนก็ไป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 
ครับ ก็ เรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้จะจะจะมีสั่งอีกไหมครับเนี่ย
ไป เออ ก็น่าจะก็น่าจะมี
ผมจะได้เตือน
อ๋อจะรับคนเดียวเลยใช่ไหมไม่ทันแล้วพี่พี่พี่ต้องใส่ใส่หมวกอื่นมาด้วยนะเดี๋ยวจำได้
แบตหมด
เออไปไปไปอุ้ยเฮ้ย
ไม่แบตหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
อะ
เอาแล้วไง
เอาแล้วเด้อ
เอาแล้วอันนี้มุก
ไม่มุกพี่
อ้าว เฮ้ย เอ้า ระบบแบบกระแทกรถติดเลย
ใส่รถเย็น
เอาแล้วนะผมวางแมงไว้ให้แล้วนะ
ไปครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีพี่ผมครับผมขอบมากฮะเดี๋ยวเรา
ขอบคุณครับ
คนแรกก็ประเดิมไป
ไป ชิมกันดีกว่าไหนเรามานั่งกินซิ นะ อร่อยเลยทีนี้
หิวนะ
หิวไหม
ระหว่างรอแก๊ปเราไป
หิวไหม ถามคนข้างในเขาหิวไหม <laughs> ต้องถามก่อนคนข้างในเขาหิวไหม
หุยหุยอะไร
อะไร อะไร
ไม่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  ดีดี
กลัวทำไม อือ
<laughs>
อืมอร่อย
อืม
อืมรสชาติดีอืม รสชาติดีอร่อยอ่ะ
กินไปเลย
อืม <laughs> มีไหว้ด้วย เนี่ยมันคือสิ่งที่เราคิดไปเอง
เหรอ
เออเราอยู่ที่มืดเราก็คิดว่าเฮ้ย นี่นี่น่ากลัว เออมึงร้องไห้ไหมเนี่ย
อะไร
กลัว เนี่ยพี่เขากลัวพี่อ่ะพี่ดูดิ
พูดดั
อะไรทำอะไรอ่ะอันนี้เขาทำอะไรเฮ้ย
กูหนาว กูหนาว
โคตรน่ากลัวเลยพี่น่ากลัวผมแล้วรู้ตัวปะ ฮัลโหลครับใช่ครับผมมาส่งตามหมุดเลยฮะ ได้ได้ได้ครับผมขอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาของมาส่งแล้วพี่วางไว้ตรงทางที่มันเป็นป่าต้นไม้นะฮะพอพี่เข้ามาพี่มองขวามันจะเป็นต้นไม้แล้วเดี๋ยวพี่เอาวางเอาวางไปเลยฮะเดี๋ยวจะมีคนมารับเอง ครับผมครับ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 อันนะผมเดี๋ยวเราจะให้เขาวางของเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะเดินออกมาแล้วก็มานั่งจกกินเลยนั่งจกกินเลยแบบ แล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินเขาทีหลังให้เขาตะลึงแบบมาส่งปุ๊บผมเดินมาเงี้ยแล้วก็มานั่งอย่างนี้เลย พี่ พี่เดี๋ยวพี่ผมสั่งของเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ผมสั่งของ เออดูดิเขากลัวเขาพี่ครับสั่งของไหมครับเขาถอยไปไวมากสวัสดีครับผมสวัสดีฮะครับผมผมสั่งของเมื่อกี้ครับอ่านี่กลัวน่ากลัวไหมเมื่อกี้อาการเป็นไงถามจริงหลอนไหมกลัวไหมถามจริง
กลัวกลัว
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าใช่ใช่ไหม ใช่ไหมยืนแบบนึกว่าใช่ใช่ไหม พี่ก็กลัวเลยเมื่อกี้พี่ครับสั่งของไหมครับ เห็นเห็นจังหวะอยู่ถอยหลังเลยถอยหลังเลยไปเลย ขับรถหนีด้วยเลี้ยวเลยหายเลย เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ไม่เมื่อกี้เท่าไหร่วิ่งขับไปเมื่อกี้เท่าไหร่ จบแล้ว
ไม่ได้
เงินก็ไม่ได้กูโดนผีหลอกอีก เกิดว่าเมื่อกี้พี่พี่วางแล้วผมเดินมาจกนี่หลอนกว่านี้อีกนะ
ผมขอถ่ายรูป
ครับได้ได้ได้ครับ เออถ่ายรูปหลอนๆเลย คนหลอนมือสั่นด้วยพี่เป็นคนแล้วอย่ากลัวแล้ว คืนนี้ขอให้นอนหลับนะ กลัวไหมฮะหลอนไหมตกใจไหมฮะ
ก็
เมื่อกี้
งง
งงไหมงงงงว่าใครมายืนทำอะไร
ครับ
โหไม่กลัวเลยอ่ะโอ้ยนึกว่าจะกลัวผมแล้วเอ้ยถามจริงกลัวกลัวนิดๆไหมมีไหมตกใจไหม
ก็งงครับ
งงไหม ตายแล้วกู เอาไปไหนอ่ะเฮ้ยพี่เฮ้ยผมสั่งแก๊สพี่ คืออะไร
โอ้ตกใจหมด
กลัว
กลัวดิพี่
เอา ก็หลอน เอาหนีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราเมื่อกี้วิ่งวิ่งทำไม
มันพี่จะไม่วิ่งเหรอ มืดตึ๊บขนาดนี้
มาถึงวิ่งเลยจอดลงจอดรถไม่พูดไม่จาคือไปเลย
โอ้โห ใจหายเลยพี่
ไปเลยเนี่ย
ตื่นเต้นเลย
เฮ้ยยังไงพี่ก็ไม่ได้คันแรก
โอ้ โอ้ผมเหลือบเห็นครั้งแรกผมผมเอะใจแล้วเอ้ย
กลัวไหม เออ
ยังไม่คิดว่าเป็นอะไรมันมืด
เออ
พอไฟส่องเท่านั้นแหละพี่
ชัดเลย
ชัดเลย
ชัดเลยผมเป็นผีไปเลยเหมือนด้วยอ้าวกูเหมือนซะงั้น
แล้วพี่ก็เล่นเหมือนด้วยอ่ะ โอ้ โอ้ตกใจจริงพี่อันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
เมื่อ เออ อันนี้นี่ทำรายการแกล้ง
อ๋อ
หลอกหลอน
ผมก็ว่าแล้วใครจะมาสั่งอะไรมืดๆในนี้
เป็นไง ไง
แต่พี่ก็มาส่ง
เดี๋ยว
แต่ก็มาส่ง
เดี๋ยวก็มาส่ง
แต่ก็มาส่ง
เออ ก็เดี๋ยวเราไปเอาน้ำจากพี่เขาก่อนนะยังไงเดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยเพียงเท่านี้นะผมสำหรับเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับทรงเจ้าพ่อนะผมก็เดี๋ยวฝากไลค์ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมนะนะพี่อย่าลืมนะ
ครับครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์อืมครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวทำเรื่อยๆฮะวัดป่าที่ไหนมีป่าช้าไปหมดนะ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับกลัวไหม
สวัสดีครับ
หลอนเลยใช่ไหม
ร้อนสิพี่โอ้โห
เออหลอนเลย